ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับที่หลงเข้ามารับชมนะครับ แล้วสำหรับมังงะเรื่องนี้นะครับผมก็รีบทำมาให้เลยนะครับหลังจากที่ลงไปเมื่อวานนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันค้างนานนะครับ ก็ต้องขอฝากทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลิงก์เพจผู้แปลอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
เฉินหยวนลี่ เมื่อกี้แกว่ายังไงนะ นี่เขากำลังท้าทาย บ้าบินเกินไปแล้ว ทั้งที่ผลแพ้ชนะออกมาแล้วแต่แกก็ยังจะฆ่าเขาอีก
แล้วนี่แกเสือกอะไรด้วยเหรอ มีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน กรรมการเชื่ออะไร คิดจะลอบโจมตีฉันไอหมารอบกัดเอ๋ย
ปากดีนักหนอไอเด็กเวรนี่อยากตายมั่งนะใช่ไหม คนที่ต้องตายก็คือแกตั้งหากไอ้แก่เอ๋ย ถ้ารับไม่ได้ก็มาท้าสู้สิหรือว่าแกจะกลัวไอ้แก่
หมอนี่บ้าไปแล้วพูดจาแบบนั้นกับท่านหยวนได้ยังไง ถ้าแบบนี้ท่านหยวนจะฆ่าเขาก็ไม่มีใครพูดอะไรได้อีก
หยวนจิงโฝ เมื่อเหมือนกับเจียงเป่ากัวไรเฉินหยวนหลี่เนาะ หาเรื่องท่านหยวนก็เหมือนกับหาเรื่องคนในสมาคมผู้ฝึกฝนเจียงหนานคิดว่าวันนี้เย่เฉินคงไม่สามารถลงจากสนามได้ง่ายแล้วสิ รวมพลังเอาไว้ที่ฝ่ามือจากนั้นก็สร้างดาบดวงตาขึ้นมา เก่งกว่าสองคนเมื่อกี้จริงๆนั่นแหละ มาลองกันหน่อยสิว่าแต่แก่อย่างแก จะมีดีแค่ไหน
เฮ้อเดี๋ยวก่อน ท่านหยวน ท่านเป็นปรมาจารย์ไม่ใช่หรือไง จะลงมือกับเด็กคนนี้จริงๆอย่างนั้นหรอ ปรมาจารย์วูไม่เห็นหรือไง ว่าเขาฆ่าคนไปเท่าไหร่แล้ว และยังไม่เคารพศาลที่เป็นกรรมการด้วยไม่สมควรตายแล้วหรือไง ก่อนที่ทั้งสองคน มายืนอยู่บนสนามก็เท่ากับว่า ยอมเดิมพันด้วยชีวิตถึงเย่เฉินจะเข้าปรมาจารย์ก็ไม่ผิดไม่ใช่หรือไง เจียงเป่ากัวเล่นแทงข้างหลังแบบนั้นเขาต้องหาที่เพจ แต่ว่าปรมาจารย์หยวนเป็นกรรมการเหตุใด ถึงเข้าร่วมการต่อสู้ด้วย คนที่ไม่รักษากฎคือท่านเองไม่ใช่หรือไง โหวเสียงเหม็งหมายความว่าอย่างไง คิดว่าตระกูลเจียงของนายมีอำนาจที่จะมาสั่งฉันถ้านายปกป้องเจ้าหมอนั่น ฉันคงต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับท่านประธานแล้ว ท่านประธาน
คิดให้ดีผู้ชายคนนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับตระกูลวูเลยเนาะถึงฉันจะฆ่ามันไปก็ไม่ผิดจำเป็นต้องปกป้องมันด้วยอย่างนั้นหรอ ถึงฉันจะไม่อยากให้เขาตายตอนไหนแต่อย่างที่ปรมาจารย์หยวนพูด เขาไม่ใช่คนของในตระกูล ยิ่งถ้าปรมาจารย์หยวนใช้โอกาสนี้ก็เขี่ยเราทุกอย่างคงแย่
พูดจบหรือยัง
เย่เฉินฉันมีเรื่องจะถาม หา นายอยากเข้าร่วมตระกูลวูของฉันไหม หา หาว่ายังไงเนาะเขาร่วมตระกูลวูอย่างนั้นหรอ ตระกูลผู้ฝึกฝน ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากผู้นำของตระกูลวูเองเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยตระกูลวูเชิญชวนขนาดนี้แล้วถ้าเย่เฉินตกลงเขาจะต้องเก่งขึ้นกว่านี้ได้อีกแน่ๆเกินคาดไปมากถ้าฉันยอมรับเย่เฉินตั้งแต่แรก ก็จะมีตระกูลวูคอยหนุนหลังด้วย ทำไมตอนนั้น ฉันถึงมองศักยภาพของเขาไม่ออกนะ บ้าไปแล้วหรือไง จะรับไอ้ฆาตกรบ้าคลั่งคนนั้นเข้าตระกูลวูเนี่ยเนาะ ไม่คิดเลยว่าเขา จะตัดสินใจทำแบบนี้ ถ้ามันเข้าร่วมตระกูลวูจริงๆเราเองก็คงเข้ามันไม่ได้สักด้วย เย่เฉินไปกันเถอะตอนนี้นายเป็นคนของตระกูลวูแล้วไม่มีใคร ก็แต่ต้องนายเอก พูดอะไรน่ะลุง ว่าไงเนาะนี่สอนกำลังช่วยนายอยู่เนาะ ช่วยใครขอไม่ทราบ โทษทีนะ แต่ฉันไม่ต้องการเข้าร่วมกับตระกูลอะไรทั้งนั้นอีกอย่างไอ้แก่นี่ยังอยู่ดีไม่ใช่หรอ ฉันจะกลับไปตอนนี้ไม่ได้ หาข่าวปฏิเสธตระกูลวูเนี่ยนะสมองกลับหรือเปล่าเนี่ยนี่คือความฝัน ของผู้ฝึกฝนนับไม่ถ้วนแต่เขาก็ปฏิเสธโดยไม่คิดเลย เย่เฉินหวยแตกเหมือนกับที่ฉันคิดเลยจริงๆถ้านายจะตัดสินใจแบบนั้นก็ตามใจเราก่อน ถึงจะไม่อยากยอมรับแต่นี่คือความผิดพลาดขยะของฉัน ไอ้หนู แกตัดหนทางไหนของตัวเองทิ้งไปแล้วชาติไหน ฉันยังไม่เคยเห็นใคร ที่โง่เท่าแกมาก่อนเลย หุบปากไปซะไอ้แก่เอ๋ยฉันปล่อยให้แก ยืนเห่านานขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว หอยจะสู้กันจริงๆหรอคุณเย่เขาใจเย็นก่อนสิ ทำยังไงดีเข้าไปห้ามดีไหม นี่คือการตัดสินใจของท่านผู้นำฉันควรจะทำยังไงดี ฉันจะฆ่าแก ภายในสามการโจมตี รวมพลังเอาไว้ที่นิ้วชี้ ไอ้โง่เอ๋ยดูให้ดีเหรอ ว้าวแข็งแกร่งจริงๆด้วยคนละชั้นกับพวกขยะก่อนหน้านี้เลย ขอสัมผัส กับความแข็งแกร่งนี่หน่อยเถอะ อยากเห็นจริงๆว่ายอดฝีมือหนึ่งในปรมาจารย์สี่ร้อยอันดับแรกจะน่ากลัวแค่ไหน ดาบสี่เซียน หนึ่งในท่าไม้ตายของหยวนจิงฝู ใช้พลังเจิ้นในการสร้างคมดาบขึ้นมาท่ามกลางอากาศนับไม่ถ้วน จากนั้นก็กรีดทุกอย่างที่ขวางหน้าเขาใช้พลังแบบนี้กับเด็กหล่อนี่หรอ เย่เฉินสามารถหลบหลีกการโจมตีของหยวนจิงฝูได้อย่างง่ายดาย เพิ่งเคยเจอคนแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย ไม่เหลวนี่หว่าไอ้แก่ แต่ถ้าไม่โดนก็ไร้ประโยชน์ ตายสอ มีหน้าเหรอเขาถึงแพ้กับเด็กคนนี้มันมีของจริงๆแต่ ยังไงสอนกก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเหยี่ยวอยู่ดี ฮ่าฮ่า ฉันจับแกได้แล้ว ฮะพลังนี่สู้คมดาบเมื่อกี้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำแค่ออกแรงนิดหน่อยก็หลุดจากพัฒนาการได้แล้ว ท่อที่สอง หอแย่แล้ว เอาแต่คิดว่าจะดิ้นยังไงให้หลุดจนไม่ได้สังเกตมังกรสวรรค์ สุดยอดจริงๆโดนไปเต็มแรงขนาดนี้ยังไม่ตายอีกอย่างนั้นหรอถ้าเป็นคนอื่น ร่างกายคงแยกออกเป็นสองส่วนไปแล้ว หยวนจิงฝูใช้พลังมากขึ้นทุกทีเย่เฉินโดนการโจมตีเข้าไปเต็มๆถึงจะยังไม่ตายแต่ก็คงบาดเจ็บสาหัสแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าถึงเราจะได้เปรียบด้านวิชา แต่ก็ยากที่จะสู้กับคนที่มีพลังสูงกว่าหลายระดับ คงต้องใช้สิ่งนี้แล้วเหรอ หมอนี่จะทำอะไรเนาะไม่ว่าอย่างไง ต้องฆ่ามันที่ตายก่อน ฝันไปเถอะ ที่นี่คือสุสานเหรอ
เจ้ามีพลังต่ำเตี้ยเรียดินเหตุใดจึงเข้ามาในสุสานวัฏจักรได้ แกคือรั่วหยุนเทียน สุดยอดแค่มองเฉยๆก็รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอเหมือนมดตัวหนึ่งสำหรับเขานี่น่ะเหรอสุสานโบราณในตำนาน อย่างนี้นี่เองข้าคิดว่าเจ้า เป็นหนึ่งในร้อยยอดฝีมือที่สามารถใช้เรียกสุสานออกไม่ได้ตามใจเสียอีก เดี๋ยวก่อนเขารั่วหยุนเทียนคนนี้ สู้เจ้านั่นไม่ได้เหรอ อืมก็เหมือนจะสู้พวกเขาไม่ได้จริงๆ พูดอะไรของนาย ในเมื่อเจ้าเข้ามาในสุสานแล้วข้ารั่วหยุนเทียนคนนี้จะถ่ายทอดพลังให้แล้วก่อน เพียงแต่โลกภายนอกอ่อนแอสิ้นดีทำให้ข้าอยู่ได้ไม่นานนัก จะเรียนรู้ได้เท่าไหร่ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว เอาเหรอขอยืมร่างกายของเจ้าแป๊บหนึ่งเนาะ หอพวกมดปวก เป็นไปได้ยังไง เอาอะไรก่อนฉันเอาจริงแล้วแท้ๆแต่เขากอบใช้แค่นิ้วเดียวหยุดได้เนี่ยเนาะ เป็นไปไม่ได้นี่แก ทำได้ยังไงกัน แกชำนาญ การควบคุมกำลังภายในไม่ใช่หรือไง ฉันก็แค่ลอกเลียนแบบ แล้วทำให้กำลังภายในของแก ผิดเพี้ยนไปเท่านั้นแหละ คงคิดไม่ถึงละสิ ลำดับต่อไป ฉันจะจบเรื่องนี้เอง ตายซะไอ้หนู เป็นไปได้ยังไงกัน ทำไมนายถึงมีพลังภายใน มากขนาดไหน สามารถเปลี่ยนพลังภายในเป็นหมัดกลางอากาศอย่างนั้นหรอ เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ ฉันกับเขาแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวแต่ไม่ว่าอย่างไง ฉันก็ยังไม่อยากตาย เย่สอนฉันผิดไปแล้วฉันมันมีตา หามีแววไม่ ขอร้องเหรอไว้ชีวิตฉันด้วยเถิดเนาะฉันจะยอมเป็นทาสของนาย
เป็นทาสของฉันอย่างแกเนี่ยนะ หยวนจิงฝูถูกเด็กคนนั้นฆ่าตายแล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นก่อนสนามระเบิดได้ยังไง เย่เฉินเป็นใครกันแน่เนี่ย พ่อครับสนามประลองถูกเขาทำลายไปแล้วในเมืองนี้มียอดฝีมือระดับนี้อยู่จริงๆน่ะหรอ ทำไมผมรู้สึกว่าการโจมตีเมื่อกี้นี้ไม่ใช่พลังของเย่เฉิน นั่นนะสิ ถึงจะไม่รู้ว่า ท่านหัวหน้าทำได้อย่างไร แต่นี่ถือเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยเหรอ ดูเหมือนว่าเราเอง ก็ต้องรีบพัฒนาฝีมือแล้วสิ จะได้อยู่เคียงข้างเขา และปกป้องเขาต่อไป ปรมาจารย์วูเขาเป็นนักสู้โบราณจริงๆใช่ไหม ฉันรู้สึกแปลกๆฮะเขา อาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็นผู้ฝึกฝน เป็นไปได้ยังไงก่อนผู้ฝึกฝนที่มีพลังสถานฟ้าเนี่ยเนาะปรมาจารย์เป็นแค่จุดเริ่มต้นสำหรับเขาอย่างนั้นหรอ เหตุการณ์ของเย่เฉินในครั้งนี้ ส่งผลต่อเมืองนี้เป็นอย่างมากเขาจะต้องกลายเป็นศัตรูของผู้ฝึกฝนทุกคนแน่ๆไม่มีกลุ่มอำนาจไหนปล่อยเขาไปง่ายๆหรอกเพราะเขาคือตัวอันตราย ตามหลักแล้วน่าจะมีคนจากกลุ่มอำนาจต่างๆแฝงตัวอยู่ในหมู่ผู้ชม อย่างเช่นคนคนนั้นเขาอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เย่เฉินกลายเป็นจุดสนใจของทุกคน เย่เฉิน บังอาจเข้ารองประธานสมาคมอย่างนั้นหรอแกตายแน่ หาย ยังเหลืออีกอย่างนั้นหรอ แหวนโอ้ยมารู้ได้อย่างไงต้องรีบหนีแล้ว ตายซะ หอยเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆก็ล้มลงไปเหรอ สุดยอด เป็นยังไงเหรอถ้าฉันต้องการจะฆ่าใคร คนคนนั้นก็ไม่มีทางรอดไปได้ ปัญหาก็คือท่านก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้ตอนนี้ผม คงตกเป็นเป้าหมายของทุกคนไปแล้ว งั้นข้าจะช่วยแก้ไข ความทรงจำของทุกคนเอง หาทำแบบนั้นได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ แค่ใช้พลังชี่กระทบสมองของพวกเขานิดหน่อยก็ได้แล้วมั้ง วิธีการที่ว่า คือฆ่าทุกคนในเมืองหรือเปล่านั่น การแก้ไขความทรงจำไม่เหมือนกับการสังหารหรอกเนาะพอสักวันหนึ่งอาจจะมีคนจำเรื่องในวันนี้ได้ สิ่งที่เจ้าต้องทำในตอนนี้คือ ไปตามหายอดฝีมือคนที่สองของสุสาน อย่าแต่ต้องเย่หลิงเทียน ส่วนคนอื่นก็เต็มที่เลย ได้เสแต่มีคนที่ข้าสนใจเหมือนกัน ข้าอยากจะคุยกับเขาสักหน่อย สารนี่ท่านหัวหน้าจะทำอะไรเนาะ ปรมาจารย์หวัง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้ามีสองตัวเลือก จงรักภักดีต่อข้าหรือไม่ก็ลืมเรื่องในวันนี้ไปซะ เย่เฉินไม่เสใครบางคนที่แข็งแกร่งกว่านั้น จงรักภักดีเขาอย่างนั้นหรอสอนวูเสียงหมิงคนนี้เนี่ยเนาะ ไม่เส สิ่งที่ผู้ฝึกฝนสนใจคือพลัง ถึงจะฝึกฝนอีกสักพันปีฉันก็คง ไม่มีทางเห็นภาพในวันนี้ เย่เฉินคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาก่อนได้เป็นคนของเขาก็ถือว่าโชคดีมากเลยเหรอ สอนวูเสียงเหมิงขอจงรักภักดีต่อเย่เฉิน ข้าจะส่งมอบพลังเข้าไป ในจิตใต้สำนึกของเจ้า หากว่าทรยศร่างกายของเจ้าก็จะระเบิดออก ตกลงขอ ข้ายังมีเวลาอีกนิดหน่อยไปหาที่เงียบเถอะ ข้ายังมีเรื่องจะทำ ไปเซ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับร่างแรกโหดขนาดนี้นะครับและร่างที่หนึ่งร้อยจะโหดขนาดไหนนะครับผมก็ส่วนคลิปหน้าก็อาจจะออกมาช้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะดองแล้วก็ทำทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ